ครับผม จากคลิปที่แล้วผมลงไว้นานมาก คราวนี้มี เอฟ ซี ครับ เขามาเรียกร้องกันว่าพี่รบกวนสอนวิธีแกะ ล้อของ Drift Skate นะครับ หรือว่าล้อสเก็ต มันก็คือใช้ลูกปืนเบอร์เดียวกันครับ พี่แกะล้อ Drift Skate แกะไงอ่ะ สอนผมหน่อย วันนี้ผมจะมาแลกเป็นแยกเป็น อี พี ออกครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแกะซีลยางออกจากตลับลูกปืน เพื่อทำความสะอาดหรือว่าหยอดน้ำมันนะครับ มาเริ่มเลยครับ อันนี้ลูกปืน ที่ผมสั่งมาจาก Lazada ครับ ได้มาแปดตลับ ราคา แปดสิบ กว่าบาทเองนะครับ น่าสนใจมาก เป็น เอ บี อี ซี สิบเอ็ด ลื่นมากครับ อันนี้เป็นเดิมๆครับ คือข้างในไม่มีน้ำมัน นี่ครับ อันนี้เป็นเสียงของลูกปืนครับ ตามจริงไม่ต้องหยอดน้ำมันก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกปืนพวกนี้มันทน ความเสียดสีครับ การหมุน ได้นานมาก ก็แล้วแต่ครับ ว่าเพื่อนๆจะหยอดน้ำมันก็หยอดได้ครับ เอามาเริ่มเลยครับ วิธีแกะก็คือคุณต้องมีเข็ม เพื่อมาทิ่มตรงด้านข้างครับ ซีลยางข้างๆ หลักการคืองัดขึ้นครับ เหมือน อ่า ปะยางนะครับ งัดออกมา ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ถ้าคุณจะหยอด น้ำมันอย่างเดียวก็ถอดแค่ฝั่ง ด้านหน้าอย่างเดียวได้ครับ นี่ครับ ข้างหลังลูกปืนจะเป็นแบบนี้ครับ พอได้มาแล้วก็คือทำการหยอดน้ำมัน แกะออกมาครับ แล้วก็หยอดน้ำมัน ส่วนตัวข้างหลังครับ คุณจะแกะยังไงใช่ไหมครับ คุณใช้ไขควงเล็กครับ ดันออกไปเลยครับ มันเป็นแค่ตัว ล็อกลูกปืนนะครับ เป็นเหมือนบล็อกนะครับ เพื่อให้ตลับลูกปืน ลงในล็อกของมันนะครับ วิธีแกะก็คือคุณใช้ไขควงแบนครับ ตรงช่องเห็นไหมครับ ระวังตรงตรงกลางครับของลูกปืนครับ ดันออกไปเลย ตรงนี้ผมไม่แกะครับ เพราะว่า มันไม่ได้สกปรก ผมจะทำการแค่หยอดแค่น้ำมันอย่างเดียว น้ำมันก็ใช้ดีๆหน่อยครับ เป็นน้ำมัน อ่า หยอด สำหรับลูกปืนโดยตรงครับ ก็จะดี แต่นี้ผมสาธิตให้ดูครับ ผมจะใช้แค่น้ำมัน น้ำมันจักรนะครับ หยอด ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ หยอดเยอะก็จะล้นออกแบบนี้ครับ หยอดเสร็จแล้วเราก็มาทำการ ลองเอามาหมุนดูนะครับ ครับ มาทำการหมุนดูครับ เพื่อให้น้ำมันมันทั่วถึงกับลูกปืน นี่ครับ โอเค เรียบร้อย ทำการประกอบกลับคืนครับ หลังจากหยอดน้ำมันเรียบร้อยครับ ทำการประกอบกลับคืนก็คือใช้ซีลยางตัวนี้ครับ กดลงไป กดให้ถูกด้านครับ แต่ละด้านจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ กดไปเบาๆครับ ลูกปืนนะครับ หยอดลงทุกเม็ดนะครับ หยอดน้ำมันลงครบทุกเม็ด แล้วก็ทำการหมุน หมุนตลับลูกปืนให้ทั่ว ให้น้ำมันมันไหลเข้าไป กับให้โดนลูกปืนให้ทั่วนี่ครับ กดเรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ทำเหมือนกัน โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ ครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะสอนวิธีการแกะ ล้อออกจากตัวเจ้า Drift Skate นะครับ ผมเห็นยังไม่มีใครทำกันเลย แต่วันนี้ผมจะมา ทำให้ดู สำหรับ อี พี นี้จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม